ย้อนกูมันสิจ้า
เออ
กูมาที่ไหน
อยู่ให้ยันเขา
มันไปเกี่ยวไม่กัน
โอ้ย
กูมาที่สัน
เออ
โอ้ซ้ำยิงเลยบักกะบอกนั่งอยู่ผู้เกีย
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อย
น้องเพชรอร่อย
น้องเพชรอร่อยเหรอน้องเพชรก็อร่อยเหรอ
อร่อย
ใครซื้อมาให้ ตาผล <laughs> ตาผล
ว่าเป็นตาเล่สิ
ตาผลซื้อมาให้ตาผลซื้อมาให้เนาะ
ตาผลไม่มีตังค์สักบาทใจไม่ให้ไป
ตาผลซื้อมาให้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะตาผลยัง
เห็นยางยาย มันมีอยู่มันอยู่ในถุงยาง มันอยู่ในถุงยางนี่แหละ
ไปเรื่อยมาแล้วตะวันมาแล้ว
อยู่ในถุงยางมันมีถุงยางก็เคยซื้อมาใส่น้ำยาอยู่
เห็นไหมเห็นไหม
อืม
ไม่เห็นไม่เห็นค่ะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ไม่เห็นค่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่บอก จะกับซ้ายแสง
เนี่ยเห็นแล้ว นี่
โอ้นี่นี่นี่
บี
อันนี้บ่
บี เห็นแล้วบี
ห่วยเออ
บีเห็นแล้วบี
ห่วยนี่ ห่วยเตยนี่แม่นบ่
อร่อย
เตย
อร่อยมากไหม
เตย
อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ อุ่นปากเลย
มันนั้นเหรอ
น้ำร้อนเหรอ
มันนั้นเลยนะ
มันเย็นนะ
มันเป็นอะไรนะ
มันร้อน
มันร้อน มันเย็นไม่ใช่เหรอ
มันเย็น
มันเย็นไม่ใช่มัน
ครับ
เนี่ยมันร้อน
ร้อน
ครับผม
มันเย็นจ้ะ
มันเย็นจ้า
มันเย็นจ้า เอ้ยบอกมวนแท้
มันเย็น
มันเย็นค่ะ คุณยายมันเย็นห่วยมานาบัตรบ้าง
ไม่
อันนี้เย็นไหมเนี่ย
ห่วยเตยนี่
เย็น
เย็นมากไหมลูก
เย็นค่ะ
เย็นมากเย็น
เย็นมากแล้วอร่อยอร่อยมากไหม
ค่ะ
มากเย็นไหม
อืม
เออ
เย็น
เย็นค่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ไหม
เอาพี่พลอยเช็ดปากเอา
อร่อย
เช็ดปากนะคะ เช็ดปากค่ะ
ค่ะ
ข้าว
กินแล้วอาบน้ำนะลูก
เอา
อาบน้ำนอน โอเคไหมกินแล้วอาบน้ำนอนนะคะ
ไม่อยากนอนอีกนะ ไปได้ซื้อเนาะ ส้มไทยเดี๋ยวยายกินหน่อยนะ กินหน่อยนะคะ โอเคไหมคะ
ยาย เอาไอ้นั่นให้หน่อย
เอาอย่าง
น้ำตาล
ว่าให้เรียกยายแตนหรือว่าแตนจ๋าอันนี้สิเอิญคือเซียวนี่
แตน
เรียกใบสิเรียกยายสิ
ยายแตน
เรียกยายแตนสิ <laughs> ภาษาไทยวรรคำค่ะ
อย่าสู้
อย่าซุกนะ ลูกศิษย์ไม่ใช่บีเนาะ อันอย่านะอย่านะที่เหนียจะเข้าตาสั่นว่า
ลูกยังลูก
อย่าซุกนะ โอ้ยอย่าหัวเราะเหรอ
หัวเราะหรอนะ
เออไปดูไปดูไปดูพี่พลอยทำอะไรน่ะ
โอ้ย
โอ้ย ห่วย
หักคนห่วย
พ่อแม่
เออ พ่อแม่ พ่อแม่จ๋าสู้ๆนะ รักนะคะแม่ รักนะคะพ่อ
แพงมันแพง
รักมาก
ตัวละ300แต่ว่าสินเอาซี่เพราะว่ามันใส่ผ่าหลายผ่าข้างในนั่นสินคืนนึงมันก็หมดไปได้120
มันแต่สร้างระดับมันก็ว่ามันสร้างธรรมดาเนาะ
นี่มันไอ้นี่มันแพงมัน
ขึ้นไปแล้วมื่อนี้สิให้เราเอาอันผ้าปูมาปูแล้วเอาไปซักแล้วว่าเอามาใส่